สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับฤดูร้อนกันไปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าคุณครูใส่ชุดอะไรมา เดากันถูกใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ชุดกันฝนนั่นเอง วันนี้คุณครูมีความรู้เกี่ยวกับฤดูฝนมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปฟังเพลงประกอบท่าทางกันก่อนดีกว่าค่ะ
ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อยโดนฝนเล็กน้อยแล้วจะเป็นหวัดเอ่ยหาใช่หาใช่
เพลงจบแล้วค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเด็กๆได้ยินเสียงไหมคะ โอ้ย เสียงฟ้าร้องดังมากเลยค่ะเด็กๆ มีฝนตกด้วยนะคะ เด็กๆอยากทราบไหมคะว่าฝนเกิดจากอะไร ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นครูดาขอหลบฝนก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ โอ้ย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 
ไปดูวัฏจักรของการเกิดฝนกันค่ะ ฝนเกิดจากแม่น้ำในที่ต่างๆ ที่ได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ และก็ระเหยกลายเป็นไอน้ำ และเมื่อไอน้ำลอยไปบนท้องฟ้า ก็จะรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ และเมื่อก้อนเมฆกระทบกับอากาศที่เย็น ก็จะกลั่นตัวกลายเป็นน้ำฝนนั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะ เวลาที่เกิดฝนตกจะเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่น ฟ้าร้อง ฟ้าแลบ และฟ้าผ่านั่นเองค่ะ ฤดูฝนของประเทศไทยเรานั้นจะเกิดในช่วงปลายเดือนพฤษภาถึงเดือนตุลาคม เด็กๆ คะ ฝนก็มีประโยชน์เยอะแยะเลยนะคะ เช่นทำให้ต้นไม้และพืชพันธุ์เจริญเติบโต ทำให้เกิดแหล่งน้ำและเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ ฝนทำให้เรามีน้ำดื่ม น้ำกิน น้ำใช้ ฝนไม่ได้มีแค่ประโยชน์นะคะเด็กๆ ยังมีโทษด้วยค่ะ เช่น ฝนตกลงมาเยอะๆ จะทำให้เกิดน้ำท่วมนั่นเองค่ะ
เด็กๆ คะ อุปกรณ์ที่เราไว้ใช้สำหรับหน้าฝนนะคะ ก็จะมีร่ม ชุดกันฝน และรองเท้าบูทค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เกี่ยวกับฤดูฝน เวลาฝนตกเด็กๆ ห้ามออกมาตากฝนกันนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นจะทำให้เด็กๆ เป็นหวัดได้ค่ะ สัปดาห์หน้าจะเป็นฤดูเกี่ยวกับอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ แต่ตอนนี้ครูดาขอหลบฝนก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ